หลายคนยังไม่รู้นะครับวิธีการเช็คเผ่า V4 tier 10เนี่ยเช็คยังไงสำหรับใครที่ซื้อสินค้าร้านพี่ไปพี่จะการันตีเผ่า tier 10ให้ทุก ID นะครับและถ้าน้องไม่มั่นใจว่าเป็น tier 10หรือเปล่า สามารถเช็คได้เลย โดยการให้น้องนะครับขับเรือเข้าไปที่เกาะต้นไม้ใหญ่นะเราใช้เรืออะไรก็ได้นะครับขับไปแล้วก็พอถึงเกาะต้นไม้ใหญ่แล้วก็ให้เราปีนขึ้นไปนะครับปีนขึ้นไปบนยอดสูงสุดนะครับแล้วมันก็จะมี NPC ให้เราคุยนะครับแล้วก็คุยมันก็จะวาร์ปมาที่ Temple of Time นะครับแล้วก็ให้เรานะครับมาตามพี่เลยนะ ตรงมาตามพี่เลย แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะ พอเลี้ยวซ้ายเสร็จไปดึงคันโยก พอดึงคันโยกเสร็จเนี่ยประตูก็จะเปิดนะ ให้เรานะครับตรงมาตามพี่เลย พอมันขึ้นภาพสีดำๆเนี่ยก็ไม่ต้องตกใจนะให้เรากดเข้าไปคุยกับ NPC ถ้าขึ้นข้อความแบบนี้นะครับแสดงว่าเป็นเผ่า tier 10เผ่า tier ตันแล้วนะ แล้วถ้าสำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนเฟืองนะครับ แล้วมันเป็นสีดำๆแบบนี้นะครับ น้องต้องไปลงอัพ tier อีกรอบนึงนะครับ ถึงจะเปลี่ยนเฟืองได้ พอลงอัพเผ่าอีกรอบนะครับ มันก็จะขึ้นให้ไปเปลี่ยนเฟืองได้แล้วเนาะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ